เผยความลับบ้านนอร์ดิก 5 สิ่งที่คุณควรรู้ก่อนเข้าชมโครงการอันดาราชพฤกษ์แจ้งวัฒนะ โครงการบ้านและทาวน์โฮม สูง 2 ชั้น สไตล์นอร์ดิกสุดเรียบหรู จากอนันดา นิยามความสมบูรณ์แบบของการใช้ชีวิตและความลงตัวระหว่างสไตล์ที่โดดเด่นกับประโยชน์ใช้สอยที่ครบครัน น่าจะถูกใจใครที่ชื่นชอบบ้านสไตล์มินิมอลที่เน้นความเรียบง่ายของการออกแบบ ซึ่งเป็นจุดเด่นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งของสไตล์นอร์ดิก แต่ที่มากไปกว่าเรื่องของสไตล์ก็คือเรื่องของฟังก์ชันบ้านที่ได้รับการดีไซน์มาเพื่อตอบโจทย์ทุกการอยู่อาศัย และการใช้ชีวิตได้เป็นอย่างดี นอกจากนี้ใครที่อยากได้บ้านใจกลางเมือง แต่ยังคงให้ความสำคัญกับธรรมชาติ และพื้นที่สีเขียวก็ไม่ควรพลาดเช่นกันครับ อันดาราชพฤกษ์แจ้งวัฒนะ เป็นโครงการบ้านและทาวน์โฮมสูง 2 ชั้น ที่ออกแบบอย่างพิถีพิถัน ด้วยแนวคิดเรื่องการอยู่อาศัยที่เรียบง่าย แต่แฝงไปด้วยจินตนาการ เป็นการผสมผสานดีไซน์ให้เข้ากับไลฟ์สไตล์ของผู้อยู่อาศัยได้อย่างลงตัวในทุก detail ไม่ว่าจะเป็นการออกแบบตกแต่งทั้งภายนอกและภายในบ้านก็เน้นเรื่องของประโยชน์ใช้สอยที่ตอบโจทย์การใช้ชีวิต ไปจนถึงการสะท้อนตัวตนของผู้อยู่อาศัยได้อย่างมีสไตล์ ทางโครงการให้ความสำคัญในเรื่องของธรรมชาติ บรรยากาศที่ดี และการใช้ชีวิตเช่นเดียวกับไลฟ์สไตล์แบบสแกนดิเนเวียนที่เรารู้จักกันดี มีการดีไซน์ให้ลูกบ้านสามารถสัมผัสกับกลิ่นอายบรรยากาศยุโรปเหนือ ได้ตลอดทั้งโครงการเพื่อการใช้ชีวิตอยู่อาศัยของลูกบ้านทุกคนได้หลีกหนีความวุ่นวายและมีคุณภาพชีวิตที่ดีท่ามกลางบรรยากาศที่มีคุณภาพ สำหรับท้ายบ้านที่คุณเห็นอยู่ตอนนี้ คือบ้านที่เรียกว่าออสโล บ้านแฝด2ชั้น มาพร้อมฟังก์ชัน 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ และ 2 ที่จอดรถบนพื้นที่ 145 ตารางเมตร เป็นบ้านแฝดมุมมองกว้าง รับตัวบ้านด้วยกระจกเข้ามุม พร้อมห้องนอนขนาดใหญ่ จุใจทุกห้อง ตอบรับการใช้ชีวิตที่เรียบง่ายแต่มีสไตล์และฟังก์ชันได้อย่างน่าสนใจครับ
But I'm gonna dive, dive into you. And maybe I'll drown, but what can I do? And it would be alright to let me down. Rather we try than let these feelings slide. So I'm gonna dive, dive into you.
สำหรับสไตล์นอร์ดิกซึ่งเป็นสไตล์ที่ทางโครงการได้เลือกใช้ในการออกแบบบ้านนั้น ต้องบอกว่าความจริงแล้ว สไตล์นี้ไม่ได้เด่นแค่ในเรื่องของความเรียบง่ายเท่านั้น แต่ยังพ่วงไปด้วยประโยชน์ใช้สอย และความยั่งยืนไปพร้อมๆกันด้วย สังเกตได้จากเรื่องของการใช้วัสดุธรรมชาติมาเป็นส่วนหนึ่งในการออกแบบบ้าน การใช้ประโยชน์จากแสงธรรมชาติ การเน้นเรื่องความโปร่ง โล่ง สบายของบ้านก็ช่วยให้ประหยัดพลังงานได้ ซึ่งการดีไซน์บ้านนอร์ดิกนั้นจะช่วยให้บ้านมีบรรยากาศแบบ cozy กับสีธรรมชาติแบบ earth tone ที่ดูมีสไตล์ ภายในจึงเกิดเป็นสไตล์ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวอย่างที่เห็นเลยล่ะครับ มาต่อกันที่ location ก็นับว่าน่าสนใจไม่น้อยเลยแหละครับ เพราะโดยสถานที่ตั้งแล้วค่อนข้างสะดวกสบาย เพราะใกล้ทางด่วน แถมยังติดถนนใหญ่เชื่อมต่อง่ายหลากหลายเส้นทาง ทั้งราชพฤกษ์เส้นที่มีห้างสรรพสินค้าและ community mall ย่านเมืองทองธานี พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันในย่านนี้ ทั้งโรงเรียนชื่อดังและโรงพยาบาลชั้นนำครับ น้ำเป็นสิ่งที่ธรรมชาติสร้างมาให้ เพื่อเพิ่มความสดชื่นผ่อนคลาย และยังจำเป็นต่อการใช้ชีวิต เช่นเดียวกับ Facility หรือพื้นที่ส่วนกลาง ที่เราเรียกว่า Starlight Club Clubhouse สไตล์ยุโรปเหนือ ท่ามกลางธรรมชาติที่โครงการจัดมาให้อย่างครบครัน Crystal Pool สระว่ายน้ำระบบเกลือ พร้อมพื้นที่พักผ่อน เพื่อเพิ่มความสดชื่นผ่อนคลายในทุกๆกิจกรรมของครอบครัว เชื่อมต่อเข้ากับสวนอีเดนการ์เด้นสวนสาธารณะพื้นที่สีเขียวขนาดใหญ่ที่รวมธรรมชาติ และการใช้ชีวิตไว้ด้วยกันอย่างลงตัว พร้อม Dynamic Track พื้นที่สำหรับวิ่งออกกำลังกาย ที่มีดีไซน์อย่างอิสระ Panoramic Fitness ฟิตเนสขนาดใหญ่ที่เห็นวิวสวน และถ้าคุณได้มองลงมาจาก Panoramic Fitness ฟิตเนสพื้นที่ขนาดใหญ่ พร้อมอุปกรณ์ครบครัน คุณก็สามารถมองเห็นวิวสวนในองศามุมมองแบบพาโนรามาได้เลยแหละครับ โดยขนาดของบ้านที่ทางโครงการจัดไว้มีให้เลือกถึง 4 แบบ มีทั้งบ้านและทาวน์โฮมที่สูง 2 ชั้น สำหรับบ้านแฝดเริ่มตั้งแต่ขนาด 145 ตารางเมตร ไปจนถึง 157 ตารางเมตร และในส่วนของทาวน์โฮมจะมีตั้งแต่พื้นที่ 108 ตารางเมตร ไปจนถึง 112 ตารางเมตรครับ ใครที่ชื่นชอบบ้านสไตล์ที่เรียบง่าย มีกลิ่นอายยุโรปเหนือ ที่มีทั้งสไตล์ที่สวยงาม ฟังก์ชันที่ครบ พร้อม มีบรรยากาศที่ดีตลอดทั้งโครงการ พร้อมยังให้ความสำคัญกับพื้นที่สีเขียว และความยั่งยืนของธรรมชาติ เพื่อการอยู่อาศัยที่มีคุณภาพ โครงการอันดาราชพฤกษ์แจ้งวัฒนะก็นับว่าน่าสนใจไม่น้อยเลยทีเดียวล่ะครับ เรื่องระบบรักษาความปลอดภัย ทางโครงการได้จัดเต็มด้วย Hemgard Security ระบบเทคโนโลยีรักษาความปลอดภัยขั้นสูง พร้อมทั้งยังมีระบบการควบคุมการเข้าออกโครงการด้วย Easy Pass CCTV Magnetic and Shock Sensor System สัญญาณการขโมยอัจฉริยะ และพนักงานรักษาความปลอดภัยตลอด 24 ชั่วโมง
It doesn't even make sense why I think about you. It was only one night, only that time, and it's not my style to be caught up in the middle like this. 'Cause now I dream about you. I was probably too drunk, it's blurry, but I've got the image of you running circles in my mind right now. And it could fade away, but it probably won't, and I should let it be. But I'm gonna dive, dive into you. And maybe I'll drown, but what can I do? And it will be alright to let me down. Rather we try than let these feelings slide. So I'm gonna dive.
And it will be alright to let me down. Rather we try than to let these feelings slide. So I'm gonna dive, dive into you. Dive into you. Dive into you. Dive into you.